ตอนตั้งแต่การกัดสั้น
มันใจเป็น
อืมไปนี่ไปนี่โอเค
เลียดเปีย
ไม่แล้ว ทำไมได้ยากบุ เส้นจะปลาดได้ในการที่เล็บยาวค่ะพอการที่เรากดดินโซ่เนี่ย มันลำบากนะตั้งดีๆก็มันก็เล่นกีตาร์ได้ไหมเนี่ยจะต้องตัดเล็บสั้นๆนะมันจะปลาดได้ค่ะมันปลาดเส้นไงเหมือนกันมันเล่นเบสหานี่นะ มันเราจะเล่นเบสเล่นกีตาร์มันเนี่ยก็คือจะต้องตัดเล็บสั้นเหมือนกันทีนี้เหมือนกันเลยกันที่ลงเส้นลายใต้เนี่ยเพราะว่าจะต้องลากทีเดียวเลยอืมเขาไม่ให้ทำจิ๊ดจิ๊ดจิ๊ดอาจารย์ว่า <laughs> อาจารย์ก็ไม่ให้ทำแบบนี้เที่ยวความมันต้องแบบ ทำโดยสมาธิแล้วก็ เป็นไงคะก็เลยกลายเป็นว่าเล็บยาวนี่มันจะแบบเนี่ย มันต้องมีสมาธิแล้วก็แบบเนี้ย คืออ่านศิลปะมันยิงธรรมชาติที่สุดเลยนะ ทีนี้ พอทำใบไม้ ก็ต้องพยายามว่า เนี่ยต้องให้มันซ้อนกันไปเนี่ย ถึงมัน ละเอียดมากเลยนะ เดี๋ยวต้องมาคัดอีกทีนะ แต่เนี้ยจะต้อง ใบมันซ้อนกันใบไม้อะ ตรงนี้พอตั้มเนี่ย มันจะยากมากก็เลยเรียกเครื่องมือนี่ นี่ นี่ เล็กมากเห็นไหม จุ่มพอตั้มไปมันโอ้นอนไปอะค่ะแล่แต่นี้แล่แต่นี้เอาแล่โดยภาพรวมและตายมาวันไหนนั่งแกะอะไร ภาพนี้ทั้งหมดคงจะดูออกแล้วนะคะแล้วว่าคนที่เห็นคนแรกหรือใครเห็นซึ่งตายได้ไหมว่า ในขณะนี้ ใหม่เป็นด่านเป็นนี้กำลังแกะเป็นรูปอะไรช่วยตอบให้เป็นกำลังใจที่ค่ะ มันไม่มีอะไรหายสักอย่างหรอก แค่เป็นเป็นไม้ก็จริงแต่ว่า ในช่วงที่ว่าเราต้องทำให้มันเป็นซ้ำมิติให้ได้นี่แหละ นั่นแหละที่มันยากมันนี่แหละนี่ นี่เพื่อที่จะยก จะขุด ระดับนี้ออกเนี่ยเพื่อให้มันเป็นลูกกลงอะไรนี่ <laughs> แล้วไงไง <laughs> ก็เรียกรัวรัว รัวบ้านรัวบ้านอ่าที่นกจานนั้น ถ้าบ้านเราก็ก็เรียกลูกกลงนั่นแหละ ในภาษาบ้านเรา ลึกแรงไม่ใจได้อัน เดี๋ยวก็ฉีก นี่มาปลายนี่ก็เรียบร้อยเลย อันนี้ไม่พอดีกันเหลือเกินลาเลย เหลือกันจะพอดีลาเลยอันนี้พอดีไหมอ่าพอดี นั่งมั่งยืนมั่ง พอนั่งตั้มแล้วเก็ตเอวพอยืนตั้มเก็ตเอวก็นั่ง ไม่รู้ว่าคนเราจะรู้จักภูมิใจในสิ่งที่ตัวเองทำได้มันก็มีความสุขดีนะ เออ เพราะเราต้องรู้ว่าเรา เรามาจากไหน คนเราถ้ารู้ที่มารู้ที่ไปมันที่ไปมันมักจะไม่ค่อยรู้แต่ถ้าเรื่องงานเรื่องการ <laughs> ถ้าไปแล้วไม่ลบมาเลย ต่อไปไม่ได้แต่ถ้าเรื่องงานเรื่องการนั้น มีที่มาและรู้ที่ไปเพราะเราเป็นคนกำหนด เป้าหมายของชีวิตเองได้ บางครั้งก็สมหวังมั่งบางครั้งก็ไม่สมหวังมั่ง อันนั้นมันก็ขึ้นอยู่ที่ เราพยายามแล้วแต่บางที่ถ้าไม่สมหวังก็อาจจะขึ้นอยู่กับดวงกันนะครับมาประกอบกันก็เออมันก็เจือนะเรื่องดวงบางที เลยเมื่อกี้ เป็นลูกโป่งพี่ ใครสงสัยว่า อะไรเป็นอะไรยังไงถามมาได้นะคะ แต่ที่แน่ๆรู้ว่า ใช้ โอ้ย พี่ว่า ชีวิตของคนเราไม่มีไม่มีใครที่ไม่เคยอกหักหรอก พี่ว่าการที่อกหักก็ทรมานพอแล้วนะแต่ถ้าทำไมเนี่ยทรมานว่าอกหักนะ <laughs> จริงๆต้องมาเลย ไม่ไหว แต่ก็ต้องไหว โอ้โห โอ้ยมันโน่นนอนเดี๋ยวโอ้นอน คือมันง่วงนอนด้วย เรียนดี มาด้านนี้เปลี่ยนตายละเลย ระวังนิดที่ปลายตรงนี้ต้องระวังเลย นัดไม่ได้นะคะ นัดไม่ได้ นัดไม่ได้ แต่ต้องว่างาน อ่านด้านเนี้ย นิ่มอย่างเดียวก็ดูว่านิ่มนะ ดูว่าเวลาตั้มนี่ดูเหมือนเราเป็นคนเดียว นิ่มนะแต่จริงๆแล้ว นิ่มลึก <laughs> ก็คือใจกำลังภายใน มากเลย ใจกำลังภายใน เปลี่ยนตาเปลี่ยนตา อันนี้อันนี้ก็เรียกว่าซอกวงในละเลยนะ ถ้าว่าปนู อ่ะกับปนูอ่ะกับปนีอันนี้อันนี้ปนีลาวอ่าเห็นไหม สรุปว่า สรุปว่าวงแขนของเรานี่ไม่เคยได้สังเกตนะว่าตัวเองทำได้ไล่ตานะจริงๆแล้วมุนเนี่ยอาจจะไม่รู้นึกว่าจะได้แต่วันนี้เหรอ มันได้ว้าวแข็งเลยว่ะ โอ้นี่ทำไมมาทำอาชีพนี้ไม่ใช่รู้นะว่าใช้โนราที่เขา พอรู้เทคนิคที่เขาปลดในตาได้แหละ นี่ผ่านไปแล้วผ่านไปแล้วอันนี้ยังเก็บรายละเอียดเยอะแยะมากมายมากมายนี่โอเคเดี๋ยวเราจะขัดขัด อ่าต้องมาขัดซี่จะวิวันละนะคะ ระยะนี่จะต้อง ซอยก็เรียกตรงนี้เป็นซอยจะต้อง อ้ามระยะซอยนะคะคือคำว่า คือต้ององค์อ่ะ องค์ผู้ทรงศักดิ์อ่ะจะต้องแบบระยะแบบ อืมจะต้อง อ่อนช้อย อืม ขนาดนี้เลยนะ บอกให้ ไม้หน้านี้ค่อนข้างจะต้องระวัง ระวังนิดหน่อยระวังเป็นพิเศษด้วย เนี่ย อ๋อไม้ตะเคียนนะคะมันมันจะมี ไม้ตะเคียนนี่ก็จะมี จะปอตัวที่แบบว่า ความคลั่งจะปอตัวของไม้ตะเคียนก็คือเวลาเราแก่ดูเหมือนไม้ราคาถูกดูเหมือนว่าเป็นไม้ที่แบบ เอ้ยทำไมสีมันเป็นแบบนี้อะไรแบบเนี้ยแต่พอตั้งไว้นานๆนานๆเนี่ย เอกลักษณ์ของไม้ตะเคียน พอตั้งไว้นานก็จะกลายเป็นสีน้ำตาลเข้มขึ้นเข้มขึ้นเข้มขึ้น จนแบบ กลายเป็นสี สีเข้มอ่ะน้ำตาลเข้มมอกกานีไหมว่าเป็นนั้นออกแดงๆออกเข้มอ่ะ อืม มันจะเป็นแบบนั้น แต่ว่านี่ก็ยังไม่ปรับสีทีนะ เวลาก็ปรับสีก็จะตั้งไว้นานๆไป ก็จะเปลี่ยนสีพอแกเสร็จเนี่ย เนี่ยให้ดูแค่นี้อ่ะ แล้วก็ค่อยดูตอนเสร็จอีกทีหนึ่งอ่ะสวยไหม โอเคเลย ตาแล้วกินข้าวพิษหนึ่งแล้ว โอ้ถ้าไปแต่นี้ต้องระวังมากแต่ก็ไม่ปือยังแก้ไขได้ไม่ได้เลย นะคะ <laughs> แต่ว่าหลังที่ สายตาจะ พรามั่วมั้ง <laughs> เป็นปือได้ดีค่ะ เพราะว่า มันจะมีทั้ง อ๋อบิดโคโรก <laughs> แบบ ต่อยหน้าต่อยหลังอะไรแบบนี้ มัน นุกนะประมาณเนี้ย คือถ้าเป็นมวยก็ ต่างโจกต่างเข้า <laughs> เนี่ย อืม รูเล็กรู อ่าสวัสดีค่ะวันนี้เรามาโต้กันตั้งแต่เด็กว่านะคะเด็กว่านี่ทำงานไปเจ็ดชั่วโมงครึ่งด้วยการตีลุกขึ้นไปเหี่ยวเข้าห้องน้ำอุ่นเดียวนะคะเพราะว่ารีบมากนึกว่าวันนี้จะต้องเก็ตหมดทั้งตัวเลยสรุปว่าสบายมากค่ะก็เลยมาดูตรงนี้ค่ะ อ่านี่ในโซนวันนี้นะคะ รุ่นนั่งวันกันนะคะโซนนี้ทั้งหมดโซนนี้ทั้งหมด จะต้องแก้เป็นลูกในแบบนี้ทั้งหมดเลย นะต้องแก้เป็นเป็นแบบนี้นะคะเพราะฉะนั้นแล้ว วันนี้คอยติดตามตอนต่อไปว่าต่อเดี๋ยวเนี้ยนางวันจะตำโยชน์ได้ จุดตั้งปลาไว้ไม้นะคะเดี๋ยวแกเลยสัก สักนิดนะสักนิดนะ เนี่ยสักนิดนะหมายท้วนดิ อ่าเห็นไหม เนี่ย ตอนที่หมายท้วนเนี่ยคือก็เรียกว่าเป็นการที่ตาใต้ในเรื่องของงานแกะสลักมากๆเลยเราจะต้องงานหน้าไม้ให้ออกว่า หน้าไม้มันชวนแล้วก็เราต้องใช้ความเพียรกับความอดทนความพยายามว่า ตำปลืออย่าให้ไม้ของเราเนี่ยมันจีก มันจะออกมาไม่สวยนะคะก็เลยต้องใช้วิธีการลาเลยก็ต้องใช้วิธีการในการ ต่อยหน้าต่อยหลัง <laughs> อ่าเห็นไหม แต่โดยโดยปกติจริงๆจะต้องไปแบบนี้แต่ในเมื่อไม้มันส่วนเราก็จะต้องมาแบบนี้แล้วก็อ่าแบบนี้ครับ จะต้องทำแบบนี้ อืมเห็นไหมได้ทีละเท่านั้นนี่แล้วก็ ปึ๊บปึ๊บ คืออันนี้จะเป็นปลายปีกจะเป็นอ่าก็เรียกว่าปลายก้น เพราะฉะนั้นเราจะต้องอ่อนจอยปลายก้นจะต้องอ่อนจอยมาแต่งความอ่อนจอยอีกที่นะคะความละเอียด อ่า ไปจากนี้ได้ไหม อ่าเริ่มได้ตรงนี้เริ่มได้ อ่าเริ่มได้ ไม้มันเป็นธรรมชาติของไม้ค่ะเราไม่สามารถกำหนดเขาได้แต่เราสามารถที่จะเข้าใจตามความเข้าใจกับเขาได้ค่ะเพราะนั้นเดี๋ยววันนี้ให้เดินหน้าไปเลยสักนิดก่อนก็จะเก็บปากไว้แล้วนะคะก็วันนี้ก็กำลังใจเตรียมนี้ก่อนค่ะ
ตาปีว่าร้อยอยู่กับเมียน้อย เสียตาปี เมียล่วงมันใหญ่มันไม่ดี ก็เชิญพี่ ตามบาย ไม่ต้องเตียวยกน้องไม่ไปรบ ให้วุ่นวายยอมรับกับคำว่าเป็นไม้ ตึงยังเสียดายพี่อยู่
ขอบคุณกำลังใจทุกๆกำลังใจเลยนะคะที่เป็นกำลังใจให้กับนางวันค่ะวันนี้เก็บ ผลงานไว้สรุปของวันนี้แล้วก็ติดตามตอนต่อไปนะคะจะใจความเปลี่ยนใจความพยายามแล้วก็เติมใส่ใจลงไป ด้วย อยากจะ สืบสาน ประดุงสิ้นในโยโกแผ่นดินสืบไปใน จังสิบมูนะคะก็คือจังแกะค่ะแล้วก็อนาคตหวังเป็นอย่างยิ่งว่าจะพัฒนาไปในเรื่องของจังเกี้ยนด้วยขอบคุณมากๆค่ะ ขอบคุณกำลังใจกำลังใจดีทำอะไรก็ได้ เก็บผลงานทิ้งท้ายของวันนี้ วันอังคารที่ แปด เดือนกรกฎาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบแปด ติดตาม ตอนต่อไปในวันพรุ่งนี้ค่ะโอ้ย ตั้งแต่เริ่มลงงานกาแฟ Black Coffee แก้วเดียว แล้วก็ไม่กินข้าวเลยลุยลุย <laughs> กำลังใจดีทำอะไรก็ได้ ช่วยช่วยนี่เดี๋ยวไอ้ดอกเออไอ้ปั้นปอนดอกไปสักนิดก่อนก็ได้นะ นะ อืม อืม สวยไหมคะ ที่ถามว่าสวยไหมไม่ ไม่ใช่ชิ้นงานนะถามว่าคนทำมาสวยไหม <laughs> นี่ ต้องกินงานช่วยไหม นึกหนาตีตัดนะ อันนี้ก็มีปุ้ง